มาต่อกันกับผมเลยเดียว แม้แต่ไอ้นี่มันหมดครับ เนี่ยไปที่ไหนมีแต่มา ไป ไปมา โอเคเรามาชม สัตว์อยู่แถวนี้ครับที่นี่ก็เรียกว่าอ่าวลึกนะครับผม ครับ นี่ครับ ช่วยไหมครับ มันเป็นเกาะส่วนแต่คล้ายเป็นหาดส่วนตัวนะครับ ทีนี้ ใครมีโอกาสก็มาเที่ยวได้ครับ ก็ เนี่ยผม เดี๋ยวเราเดินปีกอยเดินลงมาทางนี้ได้ น้องเก็บไอ้นี่ไปดิ เดี๋ยวก็อยากเก็บไอ้นี่ก่อน โอเค เดี๋ยวมีโอกาส เดี๋ยวผมจะพามาเที่ยวลาวนะครับผม จะ ใครมาเที่ยว เกาะเต่า ส่วนนี้ก็คืออ่าวลึกครับผม เนี่ยส่วนตรงนี้คืออ่าวลึกเลย เนี่ย ส่วนตรงนี้คืออ่าวลึก ตรงนู้นน่าจะเป็น น้อง วันก่อนเราหนังตานู้เย่
ไม่หนุ่มจากนู้น
เราหนังส่วนตานู้เย่ อ๋อ ซึ่งเลยเดียวเรามาหรือวะตอนนี้
เราออมมา
เราแยก
ผมไปเงินเข้าอยู่พักนึง
แต่เดียวมันกังงันลมตรงนั้นตรงนู้นกังงันลมครับ
ไอ้ลมเยอะ
ตอนครับตรงนั้นกังงันลมครับ ที่เรามาเลยเดี๋ยวถึงเรามาลงมานี่ ก็มาลงทางนี้ นี่เรามาหลายน้องมันกลับลง นี่คืออะไร ยาทะเลเหรอ
เนี่ย
นี่คืออะไร นี่ไอ้นู่ ยาเล่น้อง งอต่างนู้นก็มาได้นะเดี๋ยวน่าจะมาทางนั้น มาทางพืชจะขึ้นไปตรงนั้นขึ้นไปตรงนู้น แต่ว่าทางมันจะชันกัน มาต้องรถดีๆได้กินนะครับผม มองมีสัญญาณไหม มีสัญญาณไหม
ไม่เลย
น้ำจะเกี่ยวปัดเลย
โอ้ย
เก็บ นี่ นี่
คืออะไรเนี่ย
โอเคนะครับผมมีโอกาสก็เดี๋ยวผมจะพา มาเที่ยวแล้วนะครับผม มันขึ้นอะไรไว้น้อง ขึ้นอะไรนะ อยากรู้ยัง
ความจริงเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเพื่อใคร มาแล้วมันคือคนไทย โอเคนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะกลับ
ความจริง ไหนวะ ตอนนี้ผม
ทางไหน ไม่เดี๋ยว
จำได้ไหม
ไปทางเดิม
มีนั้น ตอน
ขอบคุณชาบาเล่รีสอร์ทกันนะครับผม ไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมจะมารีวิวร้านนะครับ ครับ ที่ ไอ้รีสอร์ทตรงข้างบนนั่นเขาขึ้นอะไร รีสอร์ทข้างบนนั่นของชาบาเล่เหมือนกันเนี่ย
ใช่ครับเป็นพันว่าไม้
ฮะ
พันว่าบาท
พันบาทเนี่ย พันบาทเองครับผมมีโอกาสคนไทย ราคาคนไทย มีโอกาสเดี๋ยวเราพามาเที่ยวได้ครับ แต่ว่าผมจอดรถไว้ข้างบนเนาะ นู่นข้างบนเนาะ
นู้น
ตีหน้าไปขอบคุณนะตีหน้าไปขอบคุณไม่อันเก้ลงมา <laughs> ไม่เราเกลือไม่ค่อยดีกัน
เดี๋ยว ลงมาแล้วนี่ต้องเรียนตรงนี้ไหน
เวียนไปทางไหนผมโยห้าใส่รีมาเลยเดียว
นี่ก็ลงมาที่โรงเรียนขึ้นไปเอาไอ้สามแยกทางไป ตำรวจปองตำรวจใช่ไหมนี่ก็ออกไปสามแยกไอ้ ก็ให้ว่าก็ต่ออินโฟได้
อ่า
อย่าเลี้ยวขึ้นไปนี่ถ้าไปเลี้ยวขึ้นไปนี่ไปเอาโน่น
มาไหมมาไหม
โอ้ไปเดี๋ยวก็มาต่อ
มาต้องเราตั้ง
เรียกว่า <laughs> อีไปอะไรเด็กเดี๋ยวมาอีตั้งใจไปอะไร
อยู่ไหนกันเรา
อะไรนี่ครับแต่ว่าผมโยปัดลุง
กันไหนกันเรา
ประมาณกับ
ผมมาตามานครับ
อ๋อ
มาทางรีทอดให้ก็เหมือนกันครับ
ที่ไหนอ่ะ
ที่อะไรนี่บนข้างบนนั้น
ที่ไหน
อ่า กามันมีรอยอยู่ตรงหน้าเซเว่นตรงด้านแยกเซเว่นเซเว่นไหมอัน
มันเซเว่นเนี่ยก็ผมไม่ใช่ไหม
มัน
สามเยหรือว่าสี่เยใช่ไหม
อ่ะเสียแยกเสียแยกเสียแยกขึ้นตรงไปเลย
สี่เย ขึ้นตรงไป
ขึ้นตรงตึงไปเลี้ยวซ้ายที่ข้างโรงเรียนรอดมาทาน
โอ้โหได้
เรียนต้นภาษา
โรงเรียนรอดมาทาน
อ๋อต้องปะจ้าข้าต่างไอ้นั่นข้าต่างไอ้ขวาอะไรขวานั้นไอ้ขวาอะไรเนี่ย
อ่า
ไปเกียร์เขา
จ่ายครับ
ข้าไปในซอยคิดสิ้นน่ะ
มันเราอ่ะ
ข้าไปในนั้นนึกเลี้ยวขึ้นไปโมบันจิตสิ้นจะมีโมบัน
ที่เป็นมีสระว่ายน้ำนึงเลี้ยวซ้ายไปตึงก็ขึ้นบนไปก็มีม่อนก็
ก็เป็นมุน
อ่า ม่อนนี่แกเจออามอน อามอน
อามอน
อามอนอะไรแล้วนะที่ซึ่งมันมีหยาดก็ที่ใกล้มินิมาร์ทเป็นมินิมาร์ท
เป็น
ปีเป็นอะไรนะ
เป็น
เป็นมินิมาร์ทอันสายมืออัน ตรงนั้นอันนั้นก็แต่ว่านะ
อ๋อ
เออเดี๋ยวก็คุณปี
ก็เลยก็หม้อป้อมมันจะข้ามพันไหมอ่ะ
ฮะกล้ามป้านเลยอ่ะ
พัน ข้ามพันยังผ่านเดียวนะก็ต้องในซอยนั้นเนี่ย
กล้ามป้านนะ กล้ามป้านไม่อ๋อเดี๋ยวนะ
มา
นั่นมันจะว่าไปจะเหลียวขึ้นไปนั้นนี่ตึงจะเหลียวเข้าอย่างนี้
ป้าน อ๋อไม่กล้ามเลย
ข้ามใช่ไหมมันเหลียวก็มีผ่านเดียวก็ต้อง
กา อ่า แต่ว่าแรกตึงเลยวัดไปนะเลยวัดเลยโรงเรียนไป
เลยว่า ครับครับครับ
เลยวัดโรงเรียนตึงลงไปตาเซเว่นไหมใช่ไหม
อ่าได้
ตึงเหลียวกว่า เหลียวกว่าตึงไปตาโรงเรียนรอดมาตราเหลียวตรายขึ้นไปเลยเดียน แต่ว่ามันเป็น
แถวนั้นมันโมบันนั่งเอง
อ่า มันหมู่บ้านนั่งในสายกว่าสายกว่านั่น ปอตรงหมู่บ้านนั่งอะไรตึงก็ขึ้นตรงไปตึงก็เป็นก้องปีบามอน
จะบทใต้เตียน
เออกล้องแกเป้แต่ว่าแกแบ่งก้ายไปหมดเลย
ก็พยายามมอน
มอนนำคุณ นำคุณเลยแล้ววะ
มาทำเป็นด้วยเป็นติดล่ามาเลย
เป็นเราทำไปทำรีสอร์ทเป็นบ้านเจ้า
อ๋อ
มันเจอบ้านเจ้าไหมแต่ว่า อืม
เอาไว้อยู่ได้แล้ว
ไม่
ไม่พอ
<laughs> โอเคพี่ขอบคุณมากครับผม
ครับครับครับยินดีต้อนรับมาได้เลยครับครับ
ครับผมครับผม มีโอกาสเดี๋ยวได้มาเที่ยวลาเพีย
ครับครับ
ก็พยายามลงใน YouTube กับจอง108
เอาอย่างนี้มาเลย
กับผม108กับผมพี่ขอบคุณพี่มากๆเลย
ครับครับครับยินดีครับ
อ่า โอเค
เรียนข้าง
มีโอกาสก็เดียวอย่าลืมนะครับผมมาแวะ มาพักที่นี้กันได้นะครับผม ขอบคุณ ชาวบาเล่ กันนะครับ
มันย้อนต่างว่าบางคนได้นะ
เนี่ยครับ ห้อง1,000 กว่าบาทนะครับ เหล็กเดียวไม่ตานเด้อ ไอ้จ้ะ เหล็กเดียวตานใจฮัดนี่ว่า นี่ครับผม มีโอกาสก็มาพัก
เรียนบ้านมาก
ที่นี่ได้นะครับผม ไปอยู่เปรียบเลย มากับเปรียบเลย โอเค
มันเตือนมีความมากครับ
นี่เรามาทางนี้แกวะ
มันนี่เคยเวียนอะไรได้เลย จะไปยุบออมได้ไหมอะ
โอเค
ไปมาแล้วกัน
สวัสดี ครับเดี๋ยว
ตอนนี้แต่มันขอบคุณครับ
มีโอกาสครับ ค่อยมากันลานะครับ
ไหน
ให้น้องก่อน นี่ครับกังหันลมอย่างใหญ่โตเราเห็นจากเรือนะครับ
เราอยู่บนนู่นแต่ละเรื่องนะ
มีโอกาสมากันนะครับผม ฟังตะวันออกกล้องอ่าวลึกครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ ช่อง108เรากันนะครับผม
ต้ม
สวัสดีครับ